ปรารภเรื่องการสำรวจโบราณสถานครั้งที่สอง ปาฐกถาเรื่องการไปสำรวจโบราณสถานครั้งที่หนึ่ง ข้าพเจ้าได้นำมาพิมพ์ลงในหนังสือวิญญาณสองฉบับ คือฉบับเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ซึ่งอยู่ในเล่มเดียวกันตอนหนึ่ง และฉบับเดือนกรกฎาคมอีกตอนหนึ่ง ปาฐกถาที่อาจารย์จุลทัศน์ได้แสดงในครั้งแรกก็จบเพียงแค่นั้น และต่อมาข้าพเจ้าได้เชิญอาจารย์จุลทัศน์มาปาฐกถาเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง ที่ห้องฝึกสมาธิแผนกธรรมวิจัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์กรุงเทพ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก และเนื่องจากวันนั้น อาจารย์จุลทัศน์มีชั่วโมงสอนอยู่ที่โรงเรียนเพาะช่าง การมาปาฐกถาจึงต้องทำเป็นสองตอน ตอนแรกเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง เก้าจุดสามศูนย์ นาฬิกา แล้วอาจารย์จุลทัศน์ก็ไปสอนที่โรงเรียนเพาะช่าง เสร็จจากที่นั่นแล้วจึงมาปาฐกถาต่อเมื่อเวลา สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.จนกระทั่งจบ เพราะฉะนั้นในสำเนาปาฐกถานี้ท่านจะเห็นได้ว่ามีข้อความต่อกันเป็นสองตอน เรื่องที่อาจารย์จุลทัศน์ได้นำมาเล่าไว้นี้ ถึงแม้จะพยายามพูดอย่างละเอียดแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่หมดทีเดียว ยังมีข้อความบางตอนยังไม่ได้กล่าวถึง แต่ก็เหลือไม่มากนัก จากปาฐกถาที่ท่านได้อ่านมาแล้วทั้งสองครั้งนี้ เข้าใจว่าท่านคงจะตัดสินใจได้ด้วยตัวของท่านเองว่าการพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องโอปปติกะนั้น เราได้หลักฐานที่เกือบจะพูดว่าสมบูรณ์ คือเป็นหลักฐานที่ทำให้เราเชื่อแน่ได้จริงๆว่า ผู้ที่บอกเรื่องราวประวัติศาสตร์เกี่ยวกับโบราณสถานนั้นๆ ผู้เล่าคือคุณศรีเพ็ญไม่มีความรู้ แต่ก็สามารถบอกเรื่องราวต่างๆออกมาได้ถูกอย่างน่าอัศจรรย์ จึงทำให้เชื่อได้แน่ว่าผู้ที่บอกเรื่องราวเหล่านั้น ต้องเป็นผู้ที่รู้เห็นเหตุการณ์ในสมัยนั้นจริงๆ และก็ขอแจ้งให้ทราบไว้ด้วยว่า ผู้ที่เล่าเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ให้เราฟัง ซึ่งอาจารย์จุลทัศน์ไม่ได้ระบุว่าเป็นท่านผู้ใดนั้น ความจริงก็คือ ในเวลาที่เราไปที่สุโขทัยและศรีสัชนาลัย ผู้ที่บอกเล่าก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ส่วนที่กำแพงเพชร พ่อขุนรามคำแหงไม่ทราบ เพราะเป็นเหตุการณ์ในสมัยหลัง แต่ก็ได้อาศัยพวกโอปปติกะ ซึ่งส่วนมากเป็นพระ คือพระที่เป็นโอปปติกะ ซึ่งได้อยู่ที่นั่นมานาน ตั้งแต่สมัยเริ่มสร้างโบสถ์วิหารเป็นผู้เล่า และที่จังหวัดอยุธยา ผู้ที่บอกเล่าก็คือสมเด็จพระวรรณรัตน์ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขอให้ท่านผู้อ่านโปรดเข้าใจตามนี้ด้วย พรรัตนสุวรรณ ปาฐกถาเรื่อง การสำรวจโบราณสถานครั้งที่สอง โดยอาจารย์จุลทัศน์พยาครานนท์ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์ในการไปค้นคว้าและศึกษาเกี่ยวกับโบราณสถานและประวัติศาสตร์ด้วยวิธีการอย่างใหม่ ตามที่ผมคิดว่าได้กำหนดเรียกอย่างนี้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับที่นี่ผมใคร่จะขอทบทวนความเข้าใจสักเล็กน้อย ก่อนที่จะได้พูดเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์เพิ่มเติม ในการศึกษาค้นคว้าในด้านโบราณคดีและประวัติศาสตร์ เกี่ยวกับวิธีการอย่างใหม่นี้ คือจากความเชื่อที่ผมมีอยู่ก็เชื่อว่าวิธีการศึกษานั้นมีหลายวิธีด้วยกัน เพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งคือศึกษาในเรื่องของจิตในเรื่องของวิญญาณ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจน่าศึกษาอีกวิธีหนึ่ง และในระยะหลังต่อมา ผมได้พบและก็มีเหตุผลพอที่จะเชื่อได้ว่า วิธีการศึกษาในเรื่องวิญญาณที่อยู่อีกช่วงหนึ่งหรืออยู่อีกภูมิหนึ่งนั้น ถ้ามีเครื่องมือที่ดี สามารถสื่อความหมายออกมาได้ และมีเหตุผลรับรองได้ ก็น่าจะเป็นวิธีการที่เราควรยอมรับว่าเป็นวิธีการศึกษาอีกวิธีหนึ่ง วิธีการที่อาจารย์พรได้ดำเนินมา และผมได้มีส่วนเข้าไปร่วม ในระยะแรกก็สังเกตการ ในระยะหลังต่อมา ก็ร่วมที่จะศึกษาไปกับอาจารย์พร ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ได้พบว่า มีเหตุผลหลายประการที่น่าจะเชื่อได้ว่า ไม่ใช่เป็นสิ่งเหลวไหลเกินไปสำหรับคนในยุคปัจจุบันนี้ และสิ่งที่ไม่เหลวไหลนั้น ก็ยังจะต้องมีเหตุผลที่เราเห็นได้ด้วยตาเป็นประการแรก และเหตุผลที่เราประจักษ์ได้ในหลักฐานต่างๆเป็นประการถัดมา ถ้าว่าถึงความรู้สึกของคนในปัจจุบันนี้ ผมคิดดูแล้ว จากประสบการณ์ที่ได้สอนเด็กมานานปี ก็จะเห็นว่า คนหนุ่มสาวในปัจจุบันนี้ จะเชื่ออะไร ก็จะต้องเชื่อในเรื่องของวัตถุมาก่อนจิตใจ เพราะฉะนั้น ศาสตร์ต่างๆทั้งหลายก็จำเป็นจะต้องมีวัตถุ มีเหตุผลเป็นสิ่งรองรับให้เขาเห็นได้เสียก่อน แล้วเขาจึงจะเชื่อ ทีนี้ วิธีการที่ไปพิสูจน์หลักฐานอะไรกัน เพื่อที่จะพิสูจน์ว่า วิชาที่ว่าด้วยการติดต่อกับวิญญาณ หรือวิญญาณมีจริงนี้ ก็ปรากฏเหตุผลตามประสบการณ์ที่ผมได้พบมา เนื่องจากคราวก่อนนั้น ผมได้พูดไปบ้างแล้วว่า ผมได้พบเหตุการณ์อะไรที่ควรเชื่อได้ว่า วิญญาณนั้นยังมีอยู่อีกภูมิหนึ่ง และสามารถที่จะเล่าเหตุการณ์หรือบรรยายสิ่งต่างๆในอดีต ในเวลาของเขาเหล่านั้นให้เราฟังได้ และเวลาของเขาเหล่านั้น เป็นเวลาที่เราอาจพิสูจน์ได้ตรงตามหลักฐานที่เรายังอาจค้นพบได้ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ประสบการณ์ต่อไปนี้ บางเรื่องก็อาจจะยังไม่เป็นที่ปลงใจของท่านผู้ฟังก็ได้ แต่ผมก็ขอฝากไว้เป็นข้อคิด คือเมื่อคราวก่อนนั้น ผมได้พูดไว้ว่า ผมได้เดินทางร่วมไปกับอาจารย์พร ไปศึกษาที่จังหวัดสุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก ก็ยังมีเรื่องค้างไว้อยู่ คือเมื่อเราเดินทางไปที่ศรีสัชนาลัย เมืองศรีสัชนาลัย ศรีสัชนาลัยเป็นราชธานีของไทยเรานานมากทีเดียว อาจจะตั้งแต่ก่อนพ.ศ. พันแปดร้อย ขึ้นไป ในครั้งแรกๆนั้น เมืองศรีสัชนาลัยมีชื่อเรียกกันว่าเมืองเฉลียงหรือเมืองเฉลียงหลวง เป็นเมืองที่คนไทยอพยพลงมาจากทางเหนือ และตั้งอยู่ที่ตำบลวังพระธาตุเดี๋ยวนี้ และภายหลัง จึงได้ย้ายเมืองเฉลียงหรือเมืองเฉลียงหลวงขึ้นไปอยู่เหนือน้ำ เนื่องจากที่ตั้งเดิมเป็นที่คุ้งน้ำ และก็น้ำกัดเซาะเมืองเข้าไป จนไม่สามารถจะตั้งเป็นเมืองอยู่ได้ เนื่องจากที่แคบเข้าไปทุกที จึงได้ย้ายขึ้นไปอยู่ที่แก่งหลวงเหนือเมืองเดิมขึ้นไป ไปตั้งเมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งมีตำนานเมืองกล่าวว่า ฤาษีศรีสัชนาลัยนี้ มาเป็นผู้ชี้ตำแหน่งและก็แนะนำให้สร้าง ศรีสัชนาลัยจึงเป็นเมืองตลอดมา จนถึงสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ได้สถาปนาราชวงศ์สุโขทัยขึ้น และเมื่อสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั้น เมืองศรีสัชนาลัยเป็นเมืองลูกหลวง พ่อขุนรามคำแหง ก่อนที่จะขึ้นครองราชสมบัติก็ได้ไปครองเมืองนี้อยู่ เพราะฉะนั้นที่เมืองนี้ นับตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงลงมา ผู้ที่จะเป็นมหาอุปราชก็ได้ครองเมืองนี้แทบทุกพระองค์ เมืองนี้จึงมีโบราณสถาน มีศิลปกรรม และมีเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะหลักฐานต่างๆที่เราค้นได้จากศิลาจารึกก็พอจะมีอ้างอิงได้ แต่ผมขอเรียนไว้เสียก่อนว่า ถึงอย่างไรก็ตามหลักฐานทางศิลาจารึกนั้น เป็นหลักฐานที่กระท่อนกระแท่น หรือมิฉะนั้น ก็ยังไม่ได้อ่านออกมาเป็นที่กระจ่างแจ้ง เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปในวงการศึกษาอย่างกว้างขวาง และอีกอย่างหนึ่ง รูปแบบของศิลปกรรมทั้งหลายก็ยังไม่เป็นที่รู้จักกันดี หรือนำเอามาเผยแพร่ให้เป็นที่รู้จักของคนไทยทั่วไป พอที่จะรู้ได้ว่า รูปแบบที่มีอยู่นั้นเป็นยุคใดสมัยใด ฉะนั้น การไปพิสูจน์นี้ ก็เป็นการที่ว่าเรามั่นใจได้ว่า ผู้ที่จะให้ความกระจ่างหรือผู้ที่เป็นสื่อความหมายหรือเป็นเครื่องมือย่อมเป็นผู้ที่ไม่เข้าใจหรือไม่ทราบเรื่องราวที่เราจะไปพิสูจน์กันมาก่อน วัดนางพญาศรีสัชนาลัยต่อจากครั้งแรก เพราะฉะนั้น เมื่อไปถึงที่ศรีสัชนาลัย ที่ซึ่งเราไปดูกันแห่งแรกคือที่วัดนางพญา วัดนางพญาเป็นวัดขนาดใหญ่มากอยู่ในตัวเมืองศรีสัชนาลัย และวัดนี้ ตามประวัติก็ไม่ปรากฏชัดว่าใครเป็นผู้สร้างเอาไว้ มีแต่ชื่อว่านางพญา แต่ก็เป็นวัดที่ร่ำลือกันว่า เป็นวัดที่มีศิลปกรรมที่สวยงามมาก ที่นี่เอง ผมได้มีโอกาสให้คุณศรีเพ็ญได้ลองเข้าไปถามผู้ที่เฝ้าอยู่ที่นั่น หมายความว่า ผู้ที่เป็นโอปปาติกะ หรือผู้ที่เป็นวิญญาณเดิมที่อยู่ที่นั่นว่า วัดนี้เป็นมาอย่างไร สร้างตั้งแต่สมัยไหนใครเป็นผู้สร้าง ก็ปรากฏได้ความว่า วัดนี้เป็นวัดที่พระเจ้าลี้ไทย พระเจ้าลี้ไทยเป็นราชบุตรของพระยาเลอไทยหรือพระเจ้าเลอไทย ซึ่งพระองค์เองเป็นหลานของพ่อขุนรามคำแหงเป็นผู้สร้าง และยังบอกว่า ได้สร้างให้ย่าของท่าน ก็คือสร้างให้กับพระมเหสีของพ่อขุนรามคำแหงนั่นเอง เราได้ทราบชื่อท่านผู้สร้างมาอย่างนี้แล้ว ก็จำเป็นต้องมาหาหลักฐานรับรองความจริง หรือว่า ศิลปกรรมนี้สร้างในสมัยพระยาลี้ไทย การที่จะจริงหรือไม่ เราก็จะมาพิสูจน์กันโดยเหตุผลทางวัตถุประกอบว่า ศิลปกรรมในยุคนั้น การวางผังก่อสร้างอยู่ในสมัยไหน เสาที่ก่อสร้างอยู่ในสมัยไหน ลวดลายที่ประดับตกแต่งด้วยการปั้นปูนนั้นอยู่ในสมัยไหน เราก็นำเอาหลักฐานอันนี้มาพิสูจน์ เมื่อเทียบเคียงกันกับศิลปะแล้วก็จะพบได้ว่า โบสถ์หรือวิหารที่วัดนางพญานั้น มีลักษณะเหมือนกันกับศิลปกรรมในสมัยอยุธยาตอนต้น คือมีเสาเป็นสี่เหลี่ยม โบสถ์ยาวเก้าห้อง ฝาผนังไม่ทำหน้าต่างแต่เจาะเป็นช่องลมแล้ว ก็มีลวดลายปั้นปูน นี่เป็นลักษณะร่วมสมัยอยุธยาตอนต้น คล้ายกับวัดไลที่จังหวัดลพบุรี สมัยพระยาลิไทยเป็นสมัยอยุธยาตอนต้น ร่วมกันและพระยาลิไทยยุคนั้น ก็มีการติดต่อสัมพันธ์กับอยุธยาอยู่มาก เพราะฉะนั้น ศิลปกรรมก็ถ่ายเทจากอยุธยาขึ้นไปสุโขทัย จากสุโขทัยลงมาอยุธยาก็มีการถ่ายเทกัน และประการสำคัญที่จะยืนยันได้ว่า น่าจะสร้างในสมัยพระเจ้าลี้ไทยและร่วมกับอยุธยา ก็เพราะพระสถูปที่วัดนี้คือทำเป็นมุขสี่ด้าน เหมือนกับพระสถูปที่วัดพระศรีสรรเพชญ ซึ่งสร้างในสมัยแผ่นดินพระบรมไตรโลกนาถเป็นสมัยอยุธยาตอนต้น ปกติแล้ว พระสถูปในสมัยสุโขทัยนั้น จะทำเป็นทรงลังกาเป็นทรงกลมลังกา และไม่มีมุขออกมาสี่ด้าน ในระยะแรกๆในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พ่อขุนรามคำแหงพ่อขุนบานเมืองเหล่านี้ พระสถูปจะเป็นแบบลังกาทรงกลมโดยตรง เพราะรับจากลังกามาโดยตรง แต่ภายหลัง ก็อิทธิพลของอยุธยา นำเอาสถูปแบบลังกามาผสมกับมณฑป คือตั้งมณฑปสี่ทิศติดเข้าไปกับพระสถูปก็กลายเป็นมุขสี่ด้าน และที่วัดนางพญานี้ ก็คงจะเป็นศิลปะในตอนปลาย สมัยสุโขทัยต่อกับสมัยอยุธยาตอนต้น จึงนำเอาแบบอย่างพระสถูปที่มีมณฑปเข้าไปบวกด้วยกันเป็นสี่ด้านก็เป็นมุขสี่ด้าน อันนี้ก็เป็นหลักฐานทางศิลปกรรม ที่จะมายันกับคำให้การของคุณศรีเพ็ญว่าสร้างในสมัยพระยาลี้ไทย เพราะศิลปกรรมบอกบ่งได้ว่า เป็นศิลปกรรมในสมัยสุโขทัยตอนปลายสุโขทัยตอนปลาย เราก็นับตั้งแต่พระยาลี้ไทยลงมาจนถึงพระมหาธรรมราชาที่สาม ก็เป็นอันที่สิ้นสุดวงสุโขทัย ความก็ยันกันอย่างนี้ คราวนี้ก็ถามกันสืบต่อไปว่าท่านสร้างทำไมก็ได้ความว่า ได้สร้างให้กับย่าของท่าน อันนี้ก็เป็นเหตุผลอันหนึ่งที่ว่า เป็นคติเก่าอันหนึ่งของโบราณที่ว่าบ้านหลวงของท่าน ผู้ที่มีอำนาจราชศักดิ์หรือบ้านหลวงเดิมของท่าน ผู้ที่ก่อนที่จะมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่ที่ใด เมื่อท่านมาเป็นพระเจ้าแผ่นดินหรือมียศศักดิ์ขึ้นแล้ว ท่านก็มักยกที่บ้านเดิมทำเป็นวัด ฉะนั้นที่ตรงนั้นก็น่าจะเป็นบ้านเดิมที่เป็นบ้านของย่าของพระยาลี้ไทย จึงได้สร้างวัดและก็ตั้งชื่อให้ว่าวัดนางพญา อันนี้ก็สมด้วยเหตุผลว่าปกติแล้ว ผู้ที่ได้เลื่อนขึ้นไปเป็นพระเจ้าย่านี้ก็เป็นนางพญาทั้งนั้น เหมือนกับที่พิษณุโลกก็มีวัดหนึ่งคือวัดนางพญา วัดนางพญาที่พิษณุโลก ก็เป็นวัดที่สมเด็จพระมหาธรรมราชา คือพระราชบิดาของสมเด็จพระนเรศวรท่านสร้างถวายแม่ของท่าน จึงได้ให้ชื่อว่าวัดนางพญา ก็เป็นอย่างนี้ ทีนี้สมด้วยเหตุผลที่เราได้ไปค้นที่นั่นกัน